2020 นะครับผม ครบจบเต็มระบบเลยคันนี้ อุด EGR แบบยกออกนะครับ พร้อมต่อท่อน้ำวน รีแมพสเต็ปใช้งานนะครับ พร้อมเปลี่ยนกระป๋องเวกเกตนะครับผม กระป๋องเวกเกตขาตรงรุ่นนะครับ แล้วก็วัดบูสต์นะครับ พร้อมอะแดปเตอร์ครบๆเลย วัดบูสต์หน้าน้ำมันขาไทเท ตอนนี้ก็อัดไฟล์อยู่นะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ กับ 2020 รีแมพพร้อมเปลี่ยนกระป๋องเวกเกต วัดบูสต์อุด EGR ครบๆเลย เปลี่ยนกระป๋องเวกเกตช่วยต่อเกียร์ไม่รอรอบ แล้วก็รถไม่มีเสียงแหบนะครับผม เอาไหนกลับเบิ้ลหน่อย ตัดดังๆลั่นๆนะครับผม กับ 2020 เดี๋ยวไปดูวิ่งกัน